ครับในคลิปที่ 3 นี้เราก็ยังพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบในเส้นทางหนีไฟอยู่นะครับ อีกอันหนึ่งนะที่ถือว่าเป็นส่วนประกอบของเส้นทางหนีไฟที่ใช้ในอาคารใหญ่ขนาดใหญ่ และก็พวกสถานพยาบาลนะครับ เพื่อจะรองรับให้สามารถจะอพยพออกสู่อาคารได้ในระยะเวลาที่เร็วขึ้น ก็คือเรียกว่าทางผ่านหนีไฟและทางผ่านและก็ทางหนีไฟตามแนวราบนะครับนะ เมื่อคลิปที่แล้วเราก็รู้จักบันไดหนีไฟแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเป็นทางผ่านหนีทางหนีไฟในแนวดิ่งใช่ไหมครับนะครับ อาคารขนาดใหญ่สถานพยาบาลต้องมีทางหนีไฟแนวราบนะครับ นะเพื่อเพิ่มความสามารถในการอพยพออกนอกอาคารนะฮะได้เร็วขึ้นนะแต่ว่าทางผ่านทางหนีไฟในแนวราบนี้ต้องมีความสามารถก็คือนะครับก็คือต้องสามารถอพยพนะครับ คนรวมกันไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของความสามารถในการอพยพคนทั้งหมดนะครับ จึงจะถือว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ใช้ในการหนีไฟนะครับ ตัว ทางหนีไฟตามแนวราบเนี่ยนะฮะก็ต้องถูกกั้นแยกออกจากส่วนอื่นของอาคารเช่นเดียวกันนะครับแล้วต้องมีแผงกันไฟ นะครับมีผนังกันไฟอัตรา 2 ชั่วโมงนะครับแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วนแยกออกจากกัน ก็คือส่วนที่เป็นทางหนีไฟแนวราบนี่ก็จะโดนกั้นแยกนั่นเองนะครับซึ่งมีความสามารถในการกันไฟ ได้ในอัตรา 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวความกว้างของทางหนีไฟ นะครับ ความกว้างของทางหนีไฟคือตรงนี้นะครับ ความกว้างของทางหนีไฟนะครับ ก็ต้องสามารถรองรับการอพยพจากทุกจุดได้นะครับ สามารถอพยพ รองรับ ทุกจุดที่เข้าไปได้นะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ นอกจากมี ทาง สำหรับหนีภัยในแนวราบแล้วนะครับหนี อัคคีภัยทำแนวราบแล้วนะก็ยังมีพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะพบในโรงพยาบาลนะครับ ก็คือพื้นที่หลบอัคคีภัย นะครับ พื้นที่หลบอัคคีภัยนี่ก็ถือเป็นส่วนประกอบในเส้นทางหนีไฟนะครับ ซึ่งก็ใช้สำหรับคนพิการ นะครับ ทั้งนี้นะในอาคารเนี่ยก็ต้องมีไม่น้อยกว่า2เส้นทางนะ ไม่น้อยกว่า2เส้นทางห่างกันก็คือ แต่ละเส้นทางเนี่ยนะครับแต่ละที่เนี่ย นะครับต้องมี ระยะห่างกันไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเส้น ของความยาวเส้นทะแยงมุมนะสูงสุดถือว่าเส้นนี้เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ เป็นเส้น ทะแยงมุมสูงสุดใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้น ความห่างของอีกที่หนึ่งก็คือไม่ควรจะเกินครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นทะแยงมุมสูงสุดนะครับ นะฮะ นอกจากนี้แล้วนะครับพื้นที่หลบภัยเองเนี่ยก็ต้องถูก กั้นแยกออกจากส่วนอื่นด้วยผนังทนไฟนะครับ ถูกกั้นแยกด้วยผนังทนไฟที่อัตราทนไฟ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงนะครับ และก็ต้องมีพื้นที่นะครับ สำหรับรองรับรถเข็น นะครับ นั่นก็คือขนาด750 คูณ 1,200 มิลลิเมตรนะครับ 1คันต่อความจุ ของผู้ใช้อาคารที่คำนวณแล้วก็คือ200คน ถ้าคำนวณแล้วพื้นที่ อาคารนี้ก็คือจุคน200คนก็ต้องมีพื้นที่ในพื้นที่รถเข็นสำหรับ รองรับรถเข็น1คันนะครับ สำหรับ ภายในพื้นที่หลบภัยนะครับ และก็นะครับหากพื้นที่หลบ อัคคีภัยเนี่ยครับ มีความติดตั้งอยู่ชั้นสูงหรือต่ำกว่าชั้นที่ปล่อยออกเมื่อปล่อยออกที่ชั้น5นะครับ นะ แล้ว พื้นที่หลบอัคคีภัยอยู่ชั้น 1อย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็ต้องจัดให้มีลิฟต์นะอย่างน้อย1ตัวนะครับจัดให้มีลิฟต์อย่างน้อย1ตัว นะครับ แล้วลิฟต์เองเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นลิฟต์พิเศษที่มีสมบัติตามมาตรฐานของวสท 3012 นะครับ นอกจากนี้นะตัวพื้นที่หลบอัคคีภัยเนี่ยครับนะครับก็ต้องมีป้ายระบุนะมีป้ายระบุ มีป้ายนะครับ ระบุนะว่าเป็นพื้นที่หลบอัคคีภัยนะครับ นะฮะเรามาดูกฎกระทรวงนะครับฉบับที่50นะครับที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการ โครงสร้างภายในอาคารเพื่อป้องกันเรื่องของอัคคีภัยเนี่ยครับตามที่ข้อ 29 เนี่ยเขาก็กล่าวไว้ว่า มีการบังคับให้อาคารสูงนะครับต้องมีดาดฟ้านะครับ และมีพื้น และมีพื้นที่บนดาดฟ้าขนาดกว้างยาว ด้านละไม่น้อยกว่า10 เมตรนะครับ เป็นพื้นที่โล่งและว่างเพื่อใช้เป็นทางหนีไฟทางอากาศได้ นะครับและต้องจัดให้มีทางหนีไฟบนดาดฟ้าที่จะนำไปสู่บันไดหนีไฟได้สะดวกทุกบันได นะรวมทั้งมีการจัดให้มีอุปกรณ์ช่วย เครื่องช่วยในการหนีไฟจากอาคารลงสู่พื้นดินได้โดยปลอดภัยด้วยก็คือตาม ข้อ 29 นี้ก็แสดงว่า ใน ตรงดาดฟ้าเนี่ยนะครับก็จะต้องจัดให้มีพื้นที่นะครับ กว้างนะครับ ยาวนะครับ ไม่น้อยกว่า10 เมตรนะครับเพื่อจะ ใช้เป็นเส้นทางในการ หนีไฟ ทางอากาศนะครับหนีไฟทางอากาศนะครับแล้วก็ต้องมีบันไดที่สามารถขึ้นนะ มาชั้นดาดฟ้าได้นะครับ ต่อไปเรามาดูลิฟต์ประเภทหนึ่งนะลิฟต์เรียกว่าลิฟต์พนักงานดับเพลิงหรือเรียกว่าลิฟต์ดับเพลิงหรือ Fireman's Lift นะ ลิฟต์นี้ก็จะเป็นลิฟต์ที่พนักงานดับเพลิงเข้าไปใช้งานในการควบคุมการ ขณะเกิดอัคคีภัยนะครับ อันนี้ก็คือแสดงลิฟต์นะแต่ละประเภทนะลิฟต์มีหลายประเภทอย่างเช่นลิฟต์ สำหรับโดยสารลิฟต์พนักงานดับเพลิงเนี่ยที่เราจะพูดถึงนะนอกจากนี้ก็จะมีลิฟต์ขนของลิฟต์สำหรับคนพิการลิฟต์เตียงคนไข้พบในโรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็ลิฟต์ขนของอย่างอื่นนะครับที่ว่า ของที่ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ตัวลิฟต์สำหรับพนักงานดับเพลิง นะฮะจะมีความสามารถที่แตกต่างจาก ลิฟต์ที่ใช้ในการ สัญจรโดยปกตินะครับ ก็คือลิฟต์ตัวนี้นะครับก็ต้อง แน่นอนที่สุดแหละต้องสามารถจอดได้ทุกชั้นของอาคารนะครับ และต้องมีระบบควบคุมพิเศษ นะครับสำหรับพนักงานดับเพลิงใช้เมื่อเกิดเหตุนะครับ ลิฟต์นี้นะครับจะใช้ระยะเวลาในการเคลื่อนที่จากชั้นล่างนะครับ จากชั้นล่างไปถึงชั้นบนสุดของอาคารเนี่ยหรือ เคลื่อนที่จากชั้นบนลงชั้นล่างสุดของอาคารเนี่ย ไม่เกิน1นาที นะ อันนี้คือเวลาที่ต่อเนื่องเวลาลิฟต์นี้จะขึ้นเคลื่อนที่เนี่ยครับจากชั้นสูงสุดลงชั้นต่ำสุดเนี่ย ก็จะใช้เวลาไม่เกิน1นาทีนะครับเพราะฉะนั้นตามข้อกฎหมายข้อนี้จึงทำให้ อาคาร ที่มีความสูง หลายๆชั้นนะครับก็อาจจะ ต้องเลี่ยงนะครับนะฮะ ทำยังไงดีถึงจะ ผ่านมาตรฐานข้อนี้นะครับเพราะว่านะฮะ ถ้านักศึกษาลองนึกดูนะครับอาคารเป็นร้อยๆชั้นอย่างเงี้ยครับนะ ฮะแล้วจะสามารถเคลื่อนที่ได้1นาทีเนี่ยทำได้หรือไม่นะครับ นะฮะ โดยปกติแล้วนะครับลิฟต์ดับเพลิงลิฟต์พนักงานดับเพลิงนี่ก็ สามารถจะใช้เป็นในภาวะปกติก็ใช้เป็นลิฟต์โดยสารได้นะครับนะ แล้วก็ถือว่าเป็นลิฟต์ที่ปลอดภัยด้วยเสียด้วยซ้ำนะครับ ในปล่องลิฟต์นี่ห้ามติดตั้งท่อสายไฟท่อน้ำและอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพราะว่าการติดตั้งหรือการเจาะท่อลิฟต์ต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลให้ อาจจะเป็นช่องทางให้ควันเข้ามาสู่ลิฟต์ได้นะครับ ยกเว้นนะครับจะทำเพื่อเป็นส่วนประกอบของลิฟต์หรือจำเป็นนะครับสำหรับงานในเกี่ยวข้องกับการดูแลรักษา ลิฟต์ดับเพลิงนะครับจึงจะสามารถทำได้แต่ว่าต้องมีการ อุดช่องต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ตัวลิฟต์ดับเพลิงนี่นะครับต้องมีระบบเปิดนะครับประตูอัตโนมัติ นะครับ และเลื่อนมาจอดที่ระดับพื้นดินเมื่อไฟฟ้าดับนะครับคือมันจะไม่ค้างไว้ที่ชั้นไหนนะครับมันจะเลื่อนมาชั้นที่อยู่ในระดับพื้นดินเพื่อจะสามารถปล่อยออกได้นะครับแล้วเราก็ต้องถ้าเป็นลิฟต์ปกติเนี่ยถ้าพอมันเคลื่อนมาแล้วใช่ไหมครับพอถึงชั้นที่กำหนดมันก็จะเปิดออกใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นลิฟต์ของพนักงานดับเพลิงเนี่ยมันจะเคลื่อนมาถึงชั้นที่เราต้องการออกแล้วแต่มันยังไม่เปิดประตูนะครับเราต้องกดยืนยันอีกทีหนึ่งประตูจึงจะเปิดออกนะครับ อันนี้ก็คือช่วยนะครับในการป้องกันอันตรายอย่างเช่นถือว่าเรา ให้มันเปิดมาที่ชั้นหนึ่งนะครับและบังเอิญในชั้นนั้นมีไฟไหม้อยู่ถ้าเราเปิดขึ้นมาทันทีเนี่ยควันอะไรต่างๆมันก็จะเข้ามาในลิฟต์ได้ในทันทีนะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตก่อนเราต้องมั่นใจก่อนว่าชั้นนั้นเป็นชั้นที่เปิดที่ปลอดภัยเราจึงจะสั่งประตูลิฟต์ให้เปิดได้นะครับโดยการกดให้มันเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ ปกติลิฟต์พวกนี้นะครับก็จะมีสัญญาณเตือนนะแล้วก็อาจจะไม่เคลื่อนที่นะถ้ามีการบรรทุก เกินพิกัดน้ำหนักนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอุปกรณ์ควบคุมอัตโนมัติให้หยุดได้ในระยะที่กำหนดเมื่อมีความเร็วเกินพิกัดนะครับถ้าว่าลิฟต์มีความเร็วมากนะเกินพิกัดก็ มันจะหยุดได้นะในระยะที่กำหนดนะครับ แล้วก็ป้องกันการหนีบผู้โดยสารนะครับ แล้วก็จะไม่เคลื่อนที่ถ้าประตูนั้นไม่ปิดสนิทนะครับ ประตูจะไม่เปิดขณะลิฟต์เคลื่อนที่หรือหยุดไม่ตรงกับที่กำหนดนะฮะอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษของลิฟต์พนักงานดับเพลิงนะครับนอกจากนี้ตัวลิฟต์พนักงานดับเพลิงนี่ก็จะมีระบบในการติดต่อสื่อสารกับภายนอกลิฟต์นะครับและ ติดต่อกับ เจ้าหน้าที่ที่ หน้าลิฟต์อย่างเงี้ยครับติดต่อ ก็จะมี ติดต่อนอกลิฟต์กับบริเวณที่อยู่หน้าลิฟต์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตัวลิฟต์เองเนี่ยก็จะมีแสงสว่างฉุกเฉิน นะครับ ในห้องลิฟต์แล้วก็ตรงบริเวณภายนอกด้วยนะครับ มีระบบระบายอากาศนะครับนะฮะ ห้องโดยสารประตูสายลิฟต์ต้องมีความสามารถในการทนไฟนี่เป็นคุณสมบัติที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถกั้นควันและเปลวเพลิงได้ดีด้วย นะครับ บริเวณห้องโถงหน้าลิฟต์ดับเพลิงทุกชั้นนะครับต้องมี การติดตั้งตู้ฉีดสายน้ำดับเพลิงหรือหัวต่อสายน้ำ หัวต่อสายฉีดน้ำดับเพลิงและอุปกรณ์ดับเพลิงอื่นๆนะครับที่เหมาะสมนะครับและก็หน้าห้องโถงหน้าลิฟต์เนี่ยต้องมีผนังหรือประตูที่ทำด้วย วัสดุที่ทนไฟนะครับ แล้วก็ปิดกั้นเปลวไฟหรือควันนะมีหน้าต่างเปิดออกสู่ภายนอกโดยตรงหรือมีระบบอัดอากาศทำงานได้อย่างอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุนะครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของการ เกิดสะสมของควันไฟนะครับ นะเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานนะครับควบคู่กับลิฟต์ดับเพลิงเนี่ยครับ ก็ควรจะจัดให้มีนะครับข้อความการใช้ลิฟต์นะครับและก็การขอความช่วยเหลือต่างๆนะครับติดไว้ในห้องลิฟต์นะครับ รวมถึงวิธีการให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุนะครับให้ติดไว้ในห้องเครื่องจักรกลและห้องผู้ดูแลลิฟต์นะฮะ อันนี้ติดความช่วยเหลือไว้เลยนะครับเผื่อ คนที่อยู่ในลิฟต์ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถจะบอกเขาให้ทำได้เลยนะครับ ข้อห้ามคือนะฮะ ข้อห้ามต่างๆเนี่ยฮะ ให้ติดไว้ข้างนอก ไว้ด้านนอกข้างประตูลิฟต์ทุกชั้นนะห้ามทำอะไรบ้างในลิฟต์อันนี้นะก็ให้ติดไว้ด้านนอกข้างประตูลิฟต์ทุกชั้นนะครับ จริงๆแล้วกฎหมายในเรื่อง กฎหมายและมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อัคคีภัยเนี่ยครับมันมีกฎหมาย ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับแต่ว่า นะครับกฎหมายแต่ละตัวนี้ก็ช่วยเสริมกันแล้วกันนะครับคิดว่าเสริมกันนะครับ ให้สามารถที่จะ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีกฎหมายที่สำคัญที่เรากล่าวไปก็คือของวสท.ก็คือ ของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ มาตรฐานของ NFPA นะครับ NFPA นะครับ แล้วก็กฎหมายกฎกระทรวงฉบับที่33นะครับที่พูดไปแล้วนะครับลองทบทวนดูนะ กฎกระทรวงฉบับที่33นี้ใช้สำหรับอาคารขนาดใหญ่พิเศษและอาคารสูงนะครับ ส่วนกฎกระทรวงฉบับที่55นะครับก็คือใช้สำหรับอาคารสูงไม่เกิน23เมตรนะครับ แล้วก็จะมีข้อกำหนดอย่างอื่นอย่างเช่นข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมอาคารปีพ.ศ. 2544 นะครับแล้วก็ประกาศของกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องข้อกำหนดลักษณะแบบของบันไดหนีไฟนะครับและทางหนีไฟของอาคารพ.ศ. 2531 นะครับ นะฮะ อันต่อมาก็คือกฎกระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสำหรับผู้พิการหรือ ทุพพลภาพและคนชรานะครับ อันนี้คือ กฎหมายนี้ก็จะให้ความสะดวกแก่ คนที่ มี ทุพพลภาพหรือคนชรานะครับ นะพ.ศ. 2548 นะครับ ต่อไปก็คือระเบียบคณะกรรมการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการว่าด้วยมาตรฐานอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก โดยตรงแก่คนพิการพ.ศ. 2544 นะครับ เรามาดูลิฟต์นะเพิ่มเติมนะครับก็คือลิฟต์สำหรับผู้พิการนะหรือผู้ ทุพพลภาพและก็คนชรานะครับ ตามกฎกระทรวงนะครับเรื่องการกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพและคนชราปีพ.ศ. 2548 นะครับเขาก็บอกว่าอาคารที่มีจำนวนตั้งแต่2ชั้นนะครับ ต้องจัดให้มีลิฟต์หรือทางลาดที่ผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพและคนชราใช้ได้โดยสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับตามกฎหมายกฎกระทรวงตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ห้องลิฟต์ต้องมีความกว้างยาวไม่น้อยกว่านะ 1,100 คูณ 1,400 มิลลิเมตรนะฮะ และก็ประตูก็จะมีความกว้างสุทธิไม่น้อยกว่า 900 มิลลิเมตรนะครับมีระบบแสงสว่างนะครับ แล้วก็จะเพิ่มนะครับในเรื่องของตำแหน่งของปุ่มกดลิฟต์นะครับ คือปุ่มล่างและปุ่มบนก็คือไม่เกิน 900 และ 1,200 มิลลิเมตรนะครับก็คือไม่เกิน 90 เซน ไม่ต่ำกว่า 90ไม่ต่ำกว่า 90 เซนนะครับแล้วก็ไม่สูงเกิน 1.2 เมตรนะครับเมื่อวัดจากระดับพื้นนะครับ นี่คือตำแหน่งของปุ่มกดนะครับเพราะว่า คนที่นั่งวีลแชร์นะก็สามารถจะกดได้นะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือต้องไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ที่บริเวณที่กดปุ่มกดลิฟต์นี่นะครับ แล้วก็มีราวจับนะตามลักษณะที่กำหนดตามมาตรฐานนะครับ ใน คลิปในส่วนที่3นี่ก็คงจะ จบลงแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ต่อด้วยคลิปที่4เลยครับ